กราบสวัสดีนะครับคุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็พามาเยือนยังหมายคลองจระเข้เหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็มาตกตรงสันเขื่อนนะครับแต่วันนี้ไม่ได้ตกบนสันนะฮะเพราะว่าน้ำในคลองแห้งลงไปเยอะแล้วก็เลยลงมาตกตรง ใต้ใต้สันเขื่อนนะครับผมมันก็จะเป็นทางลาดลงมานะจุดบริเวณนี้นะครับผม ดูสภาพหมายนะครับ นี่ตอนนี้ก็ลงเหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ปลาก็กินอะไรไหมคันนี้ นะครับผม กินแล้ว นี่ครับผม ก็ อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ถึงลงก็กินแล้วจะตีใกล้ๆนะครับผมว่าตีไกลไม่ได้นะเพราะว่าตอนนี้ผักมันลอย มันลอยอัดเข้ามานะครับผม จะตีใกล้ๆประมาณสักห้าหกเมตรประมาณนี้นะครับผมแต่มันก็พอได้เพราะว่าปลามันจะลอยข้างตลิ่งเพราะตอนนี้น้ำแห้งแล้ว ตีไปตรงกลางก็เท่านั้นนะผมน้ำไหลแรงและอีกอย่างมีผักตบลอยอย่างนี้ยังไงก็ติดอยู่ดีนะครับผม ก็ ปลาก็เนี่ยครับ ใช้ปลาเค็ม นะใช้ปลาเค็มนะปลานิล แต่กระชังตัวแรกเลย <laughs> ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ปากมันแผบเหมือนเช่นเคยนะครับผม ก็ เหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผม วันนี้ก็มีเวลาไม่มากประมาณสักเที่ยงหรือบ่ายโมงก็จะกลับนะครับผมก็มาลองติดตามลุ้นกันดูนะฮะ วันนี้ผมลงเหยื่อไป อ่าเก้าโมงตีสักเก้าโมงแล้วตอนนี้เก้าโมงเก้านาทีแล้ว ตอนนี้เก้าโมงเก้านาทีแล้วตีสักเก้าโมงนะฮะ โอเคครับผมก็ไปลุยกันครับ ไอหนึ่งครับผมธนินครับ มาแล้วครับผมอีกหนึ่งแต้มครับผมยามเช้า หมายหนึ่งครับผม วันนี้นั่งยองสับนะครับผม วันนี้ตั้งสแตนให้ต่ำที่สุดเลยนะฮะ เพื่อหลบผักตบโดยเฉพาะเลย นี่ครับผม ปลาก็ถือเข้าเข้าเรื่อยๆนะครับผมก็ยังไม่ได้นั่งหยุดนะฮะ เพิ่งลงเบ็ดไม่นานนี่เอง นี่ครับผม นี่ไซส์สวยขึ้นมาหน่อยนะครับผม มาคู่เลยนะครับผม ทั้งช็อกเกอร์ทั้งกินกินนี้ มาติดๆครับผม เกี่ยวท้องมา มาอีกหนึ่งครับผม เกี่ยวปากนะฮะพันท้องมาด้วย <laughs>
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มกลางดังช้าง ทอง ฟ้าเป็นกำลัง
หมายหนึ่งครับผม ปลานิลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ตะเพียนยังไม่เจอนะฮะ
พื้นน้ำคอยกอดฉัน
ยี่สกก็ยังไม่เจอนะครับผมวันนี้
ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน มันยังอีกยาว
หมายหนึ่งครับผม มาคู่นะครับผม นี่ครับ ตะเพียนกับปลานิลนะครับผม โอเคครับ หมายหนึ่งครับผม เกี่ยวหางมาครับ มาคู่ครับผม กินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้สองตัวคู่ฮะ ไม้หนึ่งครับผม นี่ครับผม ตะเพียนไซส์สวยๆฮะ ตอนเก็บเบ็ดคันสุดท้ายพอดีครับผมก็จะเก็บกลับแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของคลองจระเข้แล้วนะครับผม นี่ปลาที่ได้วันนี้ฮะนี่ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ อ่า นับแล้วได้ยี่สิบเจ็ดตัวนะครับผมปลาวันนี้ ก็พอได้นะครับผมก็ตกตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับผม ก็ใช้เวลาไปสามชั่วโมงนะครับ ก็พอได้สนุกนะครับผมวันนี้ปลาก็เข้าเป็นช่วงๆนะครับผมก็ไม่เหงานะครับผม ยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับผมตกบ้างนอนบ้างนะครับผมปล่อยทิ้งไว้บ้างก็มี จะตีไม่ไกลนะตีไปประมาณ ห้าหก เมตรแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าตีไกลไม่ได้ อ่ามีผักตบลอยนะครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับผมปากมันแผบนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ที่เพจ ติ๊ก ฟิชชิ่ง นะครับผม หรือตามร้านค้าที่ผมจะลงไว้ในชุมชนนะครับผมว่ามีร้านไหนบ้างนะครับก็ลองเลื่อนๆดูนะครับผม เหยื่อก็ถุงละห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งกิโลผสมน้ำตกได้เลยนะครับหรือถ้าไปตกแม่น้ำหรือที่ต้องใช้จำนวนเยอะๆนะฮะก็ ผสมลำขนมปังได้อย่างละหนึ่งกิโลนะครับผมแต่ถ้าตกปลานิลตามหมายคลองธรรมชาติปั้นก้อนเล็กๆนะครับผมถ้าน้ำไม่แรงนะปั้นก้อนเล็กๆก้อนประมาณสองนิ้วก็ตีได้เลยฮะหาตะกร้อเบอร์เล็กๆนะสองเซนครึ่งอะไรเงี้ยครับผม สองเซนสามเซนอะไรประมาณนี้สองเซนครึ่งสามเซนอะไรเงี้ยครับผมตะกร้อเล็กๆตัวเบ็ดจินุ ศูนย์จุดแปด นะครับผมตกปลานิลแจ๋วเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับ สำหรับหมายนี้ก็เหมือนเดิมก็เดี๋ยวจะปักแผนที่ไว้ให้นะครับผมก็ถ้าสนใจก็ลองมาตกกันดูนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอตัวลาไปยังหมายคลองจระเข้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ